โอเคทุกคนผมอยู่ที่บูธม้าบินเพกาซัสนะครับ และที่นี่คือฮันโนเวอร์ในงาน AGRITECHNICA ปี 2025 และวันนี้อยู่กับนี่คนเดิมอีกแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หลังจาก เดินทางมาหลายชั่วโมง
ใช่
แล้วก็พา Tractor BOYz มางาน AGRITECHNICA ซึ่งเป็นงาน Machinery หรือว่าเครื่องจักรเกษตรอันดับหนึ่ง
ของโลก
เรื่องเทคโนโลยีและแบรนด์
และ
ทุกอันคือตัวท็อปเลย
ท็อปทั้งนั้น แต่วันนี้
ก่อนที่เราจะมาดูว่าม้าบินน่ะขายอะไร ผมว่าบอกคุยกับ Tractor BOYz ว่าอยากให้เกษตรกรไทยดูว่าวิธีการเตรียมดินที่เนี่ยเขาใช้อุปกรณ์อะไร แล้วสินค้าที่เราเอามามันไม่ใช่แบบบ้านเรา
มันเป็นแบบ international แล้ว
ใช่ใบพวกนี้ของม้าบินเพกาซัสคุณจะไม่ได้เห็นที่เมืองไทย
โอเค
นะฮะแล้วเขาไปใช้กับอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูกันครับ
ครับ
บูธนี้คือ
บูธนี้คือผานอันดับหนึ่งของเยอรมันครับ จริงๆเป็นตัวท็อปของโลกแหละ top five อะผมว่า
ติดแล้ว1 2 3 4 5เนี่ย
1 2 3 4 5ก็อยู่แค่นี้แหละ นั่นคือเลมเคนครับเลมเคนเป็นบริษัทที่ยอดขายประมาณ 20,000 กว่าล้าน Tractor BOYz
20,000 กว่าล้านบาทต่อปี
20,000 กว่าล้านบาทต่อปีครับประมาณ 600 ล้านยูโรอ่ะ
โหดมาก โอ้โห
นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหขายผ่านได้ 20,000 ล้านอ่ะ
อุปกรณ์ต่อพวก
ขายอะไรวะ อุปกรณ์ต่อพ่วงเพราะว่าจริงๆแล้วของเลมเคนเนี่ยเขาน่าจะเป็นในเรื่องของไม่ใช่เตรียมดินอย่างเดียว
อ่าฮะ
มีหยอดเมล็ดมีเรื่องของเทคโนโลยีพวกไอ เซนเซอร์ต่างๆนะฮะแต่ว่า เขาเริ่มต้นจากผานหัวหมู แล้วก็จะมีผานที่เป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
speed disc
โอเค
ซึ่งของ เลมเคนน่ะก็จะมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นอยู่
Speed Disc คืออะไร
อ่ะ speed disc ก็คือความต้องการของเกษตรกรที่เป็นระดับแปลงใหญ่หรือว่า ยุโรปเนี่ยคือเครื่องหยอดเมล็ดก็ต้องเร็วใช่ไหมครับเพราะว่าเขาสู้กับเวลา เพราะฉะนั้นไปผานหรือว่าโฟมผานต้องสามารถวิ่งได้เกิน15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พี่บอย
เรียกได้ว่าถ้าเกิดใส่ก็คือเปิดเกียร์ถนนนะ
แบบมันนี้นะให้เห็น
Tractor BOYz เพราะฉะนั้นตัวนี้ฮะก็จะเป็นขาที่เป็นขาแยก แล้วก็สามารถพรวนดินสับตออันนี้สับตอซังแล้วก็
อืม
กบตอซังได้หมดเลยในอันเดียวกัน
อืมอืมอืม
นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอันนี้ตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะมีตัวตัด
ตัดเป็นตัดหญ้าหน่อย
ตอซังให้เล็กก่อนหมายถึงว่าที่มันเป็นแท่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตัดให้มันเล็กก่อนเสร็จแล้วก็จะใช้เนี่ยฮะตัวใบผานเนี่ยสับอีกรอบ
สับอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเสร็จแล้วจะมีตัวเกลี่ยดินอันนี้ก็คือทำให้มันแตกเพื่อให้มันกระจายแล้วก็สับอีกรอบนึง
เพื่อให้กระจาย
ใช่ครับและตัวข้างหลังก็จะ บังคับที่ทางดินเสร็จแล้วก็จะใช้ roller ในการทำให้เรียบ
นี่คือเลมเคน
นี่คือเลมเคน
แบรนด์ เบอร์หนึ่งของเยอรมนี
ใช่ครับแต่เลมเคนเนี่ยจะมีลักษณะก็จะเป็นพวกรูบินพวกนี้ก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันฮะเพราะว่าวิธีการ จัดเรียงของเขามันจะเหมือนปีกนก ก็คือข้างนี้ออกมาฝั่งนี้ข้างนู้นออกไปฝั่งนู้นไปผาจะไม่ได้เรียงเป็นเหมือนออฟเซ็ตบ้านเราออฟเซ็ตบ้านเรา
อืม อืม ไม่ได้เป็นแถว คล้ายๆอ่า
มันจะวิ่งไปทางนึงแล้วอีกทางนึงอย่างเงี้ย อันที่สองในเรื่องของประสิทธิภาพก็คือเราจะเห็นนะว่าระยะเนี่ยมันกว้างแค่เท่าไหร่ เมตร
เม็ด
50
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ระยะผานแต่ถ้าออฟเซ็ตโหตัวใหญ่เลยนะ Tractor BOYz
อืม
ยาวเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ด้านหลังมันเลยต่อได้น้อย
อืม อืม
พวกนี้คือทีเดียวจบ
แล้วการจัดการคือสามารถเปลี่ยนใบต่อใบได้เลย
ใช่ครับ เปลี่ยนใบต่อใบอันนี้คือสิ่งสำคัญก็คือเกษตรกรต่างประเทศเนี่ยค่าแรงเขาแพงฮะ
อ่า
ผมมีผานของ โรงกลึงสีอูทองอยู่ชุดหนึ่ง
อ่า
จะเปลี่ยนใบ
โอ้
รอหลายวันเลย
<laughs> กว่าจะได้
กว่าจะได้ เฮ้ย ฝนตกแล้วอ่ะ อันนี้ฮะถ้าเกิดปัญหา
อันนี้คือเดียวๆเลย
เดียวๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นผานให้เป็นไอตัว ไออะไรนะ
ลูกปืนบัวผานอ่ะ
หัวผานแบบ unit hub ครับ
อืม ก็คือครบเซตในนี้เป็นลูกปืนในตัวไปเลย
ใช่ แล้วแบบ จระบงจระบีนี่น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะพวกนี้ไม่ต้องอัดครับ
ไม่ต้องอัด อ่า
แล้วพวกนี้คือถ้าที่ผมดูสเปคมาอย่างน้อยต้องทนได้แสนไร่ขึ้น
100,000ไร่ขึ้นไป
สามารถทำงานได้แสนไร่ขึ้น
โอเค และนี่คือเลมเคนครับ เดี๋ยวเราไปดูบูธอื่น
อันนี้เลมเคนเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวนี้เตรียม ผาน
Speed Disc บูธอื่น ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะทุกคน โอเค นี่คือยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้อ่านภาษาฝรั่งเศสครับเกรกอร์เบซองนะครับ
เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง
ของฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศส
จริงๆตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ดังเหมือนกันนะฮะของฝรั่งเศส
อ่า อืมอืม
นอกจากจะเป็นคูณอะไรพวกนี้ครับตัวนี้เขาจะเชี่ยวเรื่องผานเลยโดยเฉพาะนะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น speed เหมือนกันครับ แต่ว่า
Speed Disc เช่นกัน
วิธีการทำของฝรั่งเศสเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะไม่ใช่ขาเดียว เขาจะเป็นขาคู่ครับ Tractor BOYz
อันนี้เป็นแบบขาคู่แล้ว
ข้อดีของขาคู่คือ มันเปลี่ยนทีละ2ใบ เพราะฉะนั้นมันจะลดเรื่องของการใช้ไอ้แท่งนี้แต่เห็นไหมมันต้องใหญ่แล้วก็ใช้สปริงตัวใหญ่มาก
อืม อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่มาก
และอีกอันหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือ ขามันไม่ใช่ขาแข็งแบบบุกเบิกบ้านเรานะฮะ
ๆ ไม่เหมือนครับ มันมีในนี่
ทำไมเขาต้องมีสปริง เพราะว่าถ้าเจอหินขาเนี้ยต้องกระเด้งขึ้นมาได้
เขาเรียกว่าเป็นตัว safety
ใช่ฮะ
safety ไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นมากนัก
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ซึ่งเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยใบผานม้าบินจะต้องทำหน้าที่ในการเป็นสปริงด้วย แล้วก็ทำหน้าที่เป็นใบผานด้วยนะฮะ
เขาใช้ใบผานเป็น safety
safety บ้านเราจะใช้ผานเป็น safety แต่ที่นี่จะเป็นอย่างนี้ฮะเราจะสังเกตนะครับว่าใบผานทุกอันก็จะต้องใช้เป็น unit hub ในการทำงานนะครับ
และตัวนี้ก็เป็นใบจักรเช่นเดียวกัน
ใบจักรเช่นเดียวกัน ซึ่งใบจักรของแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยอะ speed disc เราก็มองว่าใบจักรเว้าเฉียงดีกว่า เพราะว่า มันเป็นคมมีดที่เอาไว้ตัดตอซังในพื้นที่ชื้น แต่ที่ต่างประเทศเนี่ย
อืม
ความชื้นในอากาศเขา 50-60% บ้านเรา 70-80 สูงกว่าตัดยากกว่า
บ้านเราสูงกว่า
ซึ่งแน่นอนครับ ผมเพิ่งเข้าใจตั้งแต่ขายใบจักรเพราะว่าทำไมใบจักรของเราขายดีในเมืองไทย เพราะมันออกแบบมาสำหรับบ้านเรา ที่
ใบ ใบจักรบ้านเขาทื่อมาก
ทื่อมาก
โอ้โหไม่ใช่แค่ใบจักรใบทุกใบของเขามันทื่อมากทุกคนมันทื่อจริง
เพราะว่าตอซังเขาตัดง่ายกว่าครับ
ๆอ่า
Tractor BOYz
มันทื่อ
คือบ้านเราอะใช้อย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ผมบอกเลย
แล้ว
มันตัดแบบไม่ได้ดีเท่าคือบ้านเราชื้นอะมันยาก
ไปเจอเพกาซัสคมศูนย์
เจอคมศูนย์นะอันนี้
ที่นี่แบบคมแบบ มิลแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่
คมมิลนึงอ่ะ
อันนี้ตัดอะไรก็ไม่ได้ฮะครับ
<laughs>
แต่แน่นอนว่าการถ้า speed มันเพิ่มขึ้นมันก็จะตัดได้ดีขึ้นละกัน
อันนี้คือฝรั่งเศส Speed Disc นะครับเดี๋ยวเราไปดูบูธต่อไปกัน
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูบูธต่อไปฮะ
และนี่ก็คือ Speed Disc อีกหนึ่งประเทศ
อันนี้ของตุรกีครับอันนี้
เล็กลงมาหน่อย
ยี่ห้ออิลกี้แล้วกัน
อ่าน
ผมอ่านไม่ถูกแต่เป็นของตุรกีนะฮะ แน่นอนตุรกีน่าจะมีความใกล้ไทยมากกว่าซึ่งตัวเล็กของเขา Tractor BOYz เล็กที่สุดของเขา
85 แรง
85 แรงขึ้นถึง110 แรงครับเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จากที่เราเห็นของเยอรมันไปใช้เป็นพวกสปริง อันนี้เราจะเริ่มใช้เป็นลูกยางแล้ว
ล็อกแล้ว
ซึ่งลูกยางเนี่ยมันจะ มีข้อดีก็คือ
ตรงนี้ลูกยาง
มันจะไม่ล้าเหมือนสปริง แล้วมันทำให้ขาไม่ต้องใช้ part เยอะ เพราะถ้าเกิดเป็นสปริงต้องมีแกนมีนู่นมีนี่มีนั่นอันนี้คือมันจะตัดไปเลยนะครับซึ่งมันจะทำให้ทำงานได้ง่ายแล้วก็ compact กว่าเราจะสังเกตนะฮะเห็นตัวนี้มันก็จะ compact กว่าอันนี้เป็นทั้งหมด24ใบนะ12 12
ขนาดกระทัดรัด
ใช่หน้ากว้างน่าจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ Tractor BOYz หน้ากว้าง
2.7
2.7 เมตรขั้นต่ำคือหน้าเมตร2เมตร70ครับตัวนี้ ลดประมาณ110แรงลากได้นิวฮอลแลนด์ตัวอะไรอ่ะ
TD 90 ก็ได้ TT
TD 90
4.90 TD 5.90 ลากได้สำหรับตัวนี้
CD 90 ตัวนี้ลากได้แล้วก็เป็นอีกอันนึงคือตัวพวกนั้นเป็นใหญ่แบบมันจะเป็นแบบโทแบบลากตัวนี้เราสามารถเอา
ยกได้เลย
ยกได้เลย
ใช้ทีพลิงยกขึ้นได้เลยแล้วก็มีไฮดรอลิกปลั๊กให้อีกคู่หนึ่งเพื่อที่จะยกเจ้าตัวลูกกลิ้งนั้นขึ้นมาแล้วตุรกีก็จะแรงๆหน่อยครับ
ใช่
จะออกแนวแรงๆ
อีกอันหนึ่งก็คือ เหมือนเดิมครับใบไม่คม
<laughs> เฮ้ยผมอยากรู้มากไอ้ใบประคองเนี่ยไว้ประคองดินไม่ให้ออกจากทางอ่ะ
ตัวไหน
ตัวนี้
อ่ะอย่างนี้ครับคือเวลา speed disc เนี่ย มันจะทำงานก็คือมันจะไถดินฝั่งหนึ่งไปฝั่งนี้
อืม
อีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งนี้เราจะเห็นนะครับดินเวลามาอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันจะถูกไถใช่ไหมมันกวนปุ๊บดินมันจะออกมาอย่างนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะตบดินเข้ามาครับไม่งั้นเวลาเราไถมันจะ
อ่า ตบดินเข้าที่เดิม
ไม่เรียบมันจะเป็นร่องเพราะฉะนั้นพอมันตบเข้ามาปุ๊บไอ้ตัวลูกกลิ้งเนี้ยมันจะ
ทับไป
เลือกครับ
อ๋อให้อยู่ในร่องในรอยว่างั้นเถอะ
ให้มันอยู่ในร่องในรอยเวลาไถมันจะได้ไม่เป็นร่องร่องร่อง
อ่าโอเค
อันนี้ก็เป็นของค่ายตุรกีครับ
ครับไปดูค่ายต่อไป
ไปดูค่าย
กับ ผานอีกแบบหนึ่งก็คือ offset
Offset ครับก็ Offset ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยมากเลย Tractor BOYz เพิ่งเห็นเจ้าเดียวก็คือ
เจ้าเดียวในบูธ
เซฟซานที่เป็นของตุรกี
ตุรกีมาดู offset เป็นยังไงหน้าตา ใกล้ๆบ้านเราดีกว่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยคือ offset 2แถวคล้ายๆของบ้านเราเนี่ยน่าจะใช้กับรถพวกแรงม้าประมาณ70แรงได้ พวกนี้จะใช้กับ70แรงได้ทำไมยุโรปถึงไม่ค่อยนิยม offset
ผมว่ามันช้า
มันช้า
เพราะว่าการเตรียมพื้นที่พอเวลา Winter หรือว่าหน้าหนาวหน้าร้อนอย่างเงี้ยฮะพอเวลาระยะเวลาการทำงานของเขาสั้นนะ
อืมอืม อืมอืม
เขาต้อง cover พื้นที่ด้วยรถคันเดียวที่โคตรแพงอ่ะ
อืม
เราจะเห็นนะเกษตรกรประเทศไทยพอ2,000ไร่เนี่ยมีรถ5คัน4คันบ้าง ถูกไหมซื้อรถมือสอง4คันแต่ของเขาอาจจะมีรถคันเดียวเพราะฉะนั้นการวิ่งเร็วอ่ะมันเลยเป็นจุดประสงค์ของเขา
เมืองนอกชอบใช้คันใหญ่แล้วเป็น utility
อยู่ที่นี่ใช้ทุกอย่างอย่าง T7 ตัว XD อ่ะ
เออ T7 440 แรงเป็น utility ใช่
440แรงทำได้ทุกอย่าง ใช่ ใช่ คือมันเป็นการใช้งานที่ต่างกันครับแต่ผมมองนะอันนี้ผมมองนะประเทศไทยต้อง
อ่า
move ไป speed เพราะแรงงานเราหายากขึ้น
ไป อ๋อ
นะฮะแล้วก็ เราจะสังเกตครับเดี๋ยวนี้ปัญหาเรื่องแรงงานมันมาเพราะประเทศเราอาจจะแรงงานน้อยแล้วก็
อ่า
ไร่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะอย่างข้าวโพดอ้อยและใหญ่ขึ้นโอ้โหใช้แรงงานไปก็สุดท้ายก็ขาดทุน เลยที่บอกไงครับที่คุยในพอดแคสต์ก็คือต่างประเทศเขาเลยดูเรื่องของ ROI เป็นหลัก
อืม
การทำยังไงลงทุนแล้วมันกลับมาได้ ทั้งเวลาทั้งเงินที่ลงทุนไป นะฮะ
ให้คุ้มค่าที่สุด
ใช่ครับเราจึงเห็นงานที่เนี่ย speed ครับไม่ต้องคุยเรื่องอื่น speed อย่างเดียวนะฮะ ตัวหว่านเมล็ดวิ่งได้เกิน15กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเตรียมดินก็ได้เกิน15กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทุกอย่างที่มันเป็น circle ของการเพาะปลูกอ่ะให้มันเร็วที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดไม่ใช่วิ่งเร็วอย่างเดียวแต่ว่า
ใช่ ไม่ใช่ผานบุกเบิกวิ่งคนเดินตามได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอาจจะไม่ใช่ละนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความแตกต่างเลยสำหรับผานจานในยุโรปอ้าวเราพูดถึงผานจานเราไม่ได้พูดถึงหัวหมูนะ
<laughs> อ่า อืม
ผานจาน
ผ่านทาง
จะเป็นแบบนี้
นี่คือจานไถม้าบินเพกาซัส ผลงานจานไถไบโบรอนที่สะท้อนมาตรฐานใหม่ของเอเชีย ด้วยความละเอียดปราณีตและความมั่นใจในคุณภาพระดับสากล เพกาซัสหนึ่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่พร้อมก้าวขึ้นสู่เวทีเทคโนโลยีเกษตรระดับโลก เวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปและของโลกอย่าง AGRITECHNICA ปี 2025 ประเทศเยอรมนี ที่นั่นท่ามกลางแบรนด์ระดับโลกจากยุโรปและอเมริกา เพกาซัสจะยืนเคียงข้างอย่างสง่างามในฐานะสินค้าจากประเทศไทย ที่พร้อมให้ทั่วโลกได้เห็นมาตรฐานใหม่ของเอเชียจากประเทศไทย สู่สายตาผู้เข้าชมนานาชาติทั่วโลกนี่ไม่ใช่แค่จานไถ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสามารถของคนไทย ที่กำลังก้าวขึ้นสู่เวทีโลกด้วยความมั่นใจของตัวเอง นี่คือเพกาซัสความภูมิใจของคนไทยสู่สายตาชาวโลก